เบื่อหน่ายกสทช.ร่างทรง เสื่อม ไร้สมรรถภาพ ประเทศชาติเสียโอกาส นัยว่าทั้งหลายทั้งปวงของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็เพราะบอร์ดกสทช.ส่วนหนึ่งจำนวน3รายเป็นผลผลิตหรือร่างทรงที่มาจากป่ารอยต่อ เส้นทางเดียวกับกรรมการปปช.อื้อฉาวในเวลานี้นั่นเองจึงทำทุกอย่างตัดสินใจทุกเรื่องเป็นไปในแนวทางเดียวกันทุกกระเบียดนิ้วไม่มีแตกแถวโหวตทุกเรื่องเหมือนกันเป๊ะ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 ราวกับรับโพยมาจากที่เดียวกันยังไงอย่างนั้นโดยหากพิจารณาภูมิหลังการเข้าสู่ตำแหน่งตั้งแต่กระบวนการสรรหาไปจนถึงได้รับเสียงโหวตมาจากที่ประชุมวุฒิสภาของกสทช.แต่ละคนจะเห็นได้ว่าได้รับการสรรหาเข้ามาเป็นกรรมการกสทช.ชนิดผิดฝั่งผิดฝาอย่างเห็นได้ชัดจึงทำให้หลายฝ่ายไม่แปลกใจเหตุใดบรรดาเรื่องอื้อฉาวหรือเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของประธานกสทช.และรักษาการเลขาธิการกสทช.ที่ถูกร้องไปยังปปช.นับ10คดีหายเข้ากลีบเมฆไม่เคยมีเรื่องใดที่ปปช.จะหยิบยกขึ้นมาดำเนินการไต่สวนเพราะมีสาแหรกมาจากป่าเดียวกันนี่เองกสทช.สายป่ารอยต่อร่างทรงของใคร ระอุแดดยิ่งกว่าประหลอดแตกในห้วงเวลานี้เห็นทีจะหนีไม่พ้นเรื่องของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบ.ตร.ที่ถูกสั่งให้ออกจากราชการไปวันวานที่กำลังเปิดศึกรอบทิศลุยฟัดแหลกแหกสับประโยชน์ยิ่งกว่าสุนัขจนตรอกไหนจะลุยฟ้องด่าคณะพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนยกชุดต่อศาลอาญาคดีทุจริตกรณีดำเนินการสอบสวนคดีพนันออนไลน์ทั้งที่ไม่มีอำนาจไหนจะยื่นเรื่องร้องนายกเศรษฐาทวีสินต่อคณะกรรมการปปช.ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจากกรณีเสนอกตร.แต่งตั้งบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผบ.ตร.ทั้งที่เป็นแคนดิเดตที่มีอาวุโสต่ำสุดในบรรดารองผบ.ตร.และจเรตำรวจไหนจะร้องสอบนายกจากกรณีมีคำสั่งย้ายบิ๊กโจ๊กมาประจำสำนักนายกเพื่อเปิดทางให้มีการสอบสวนกรณีพัวพันเว็บพนันออนไลน์แต่ยังไม่ทันที่คณะกรรมการสอบสวนที่นายกตั้งขึ้นจะเดินเครื่องสอบก็กลับมีคำสั่งให้ส่งตัวกลับสตช.เปิดทางให้รักษาการผบ.ตร.มีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการในวันเดียวกันล่าสุดเจ้าตัวยังลุกขึ้นมาฟ้อนเงี้ยวร้องคัดค้านการทำหน้าที่ของกรรมการปปช.รายหนึ่งที่เจ้าตัวระบุว่าอาศัยใบบุญประธานมูลนิธิรอยต่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไต่เต้าขึ้นมาเป็นกรรมการปปช.
โดยมีการแจกแจงไทม์ไลน์เส้นทางการเข้าหาศูนย์อำนาจป่ารอยต่อละเอียดยิบชนิดที่มองเห็นภาพ 4D กันเลยทีเดียวเรื่องงามไส้ถูกถลกหนังหัวกันสักขนาดนี้หากเป็นต่างประเทศคงได้แทรกแผ่นดินหนีหรือไม่ก็ยื่นใบลาออกแสดงสปิริตกันไปแล้วเพราะผู้ร้องไม่ใช่ไก่กาไร้ตัวตนซะที่ไหนแต่เป็นถึงอดีตรองผบ.ตร.ที่เปิดหน้าชนตัวเป็นๆแบบนี้แต่สำหรับกรรมการปปช.ชุดนี้ที่ผู้คนเขาสัพยอกอย่างหนายิ่งกว่าตราช้างแล้วทุกฝ่ายมั่นใจกล้าเดิมพันร้อยเอาบาทเดียวว่ายังไงก็ไม่คิดจะลาออกแน่เพราะเรื่องใหญ่กว่านี้เคยถูกแฉโพยมาหมดแล้วแค่เรื่องร้องเรียนสิวๆแค่นี้ไม่มีระคายผิวอันสง่างามขององค์กรนี้ได้แน่จากปปช.ป่ารอยต่อถึงกสทช.การออกมาสาวไส้กรรมการปปช.ของบิ๊กโจ๊กข้างต้นทำให้หลายฝ่ายนึกเลยไปถึงคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ที่เพิ่งจะเปิดแชมเปญฉลองครบ2ปีของการทำงานไปเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาเป็น2ปีที่มีแต่เรื่องอื้อฉาวเต็มไปด้วยปมขัดแย้งคละคลุ้งองค์กรทั้งความขัดแย้งระหว่างประธานกสทช.กับกสทช.ด้วยกันความขัดแย้งระหว่างรักษาการเลขาธิการกสทช.กับกสทช.เสียงส่วนใหญ่ความขัดแย้งในการลงมติในเรื่องต่างๆที่มีจุดยืนกันคนละขั้วจนทำให้การทำงานขององค์กรกสทช.ถูกผู้คนในสังคมสัพยอกมีก็เหมือนไม่มีมาโดยตลอดทั้งที่ในอดีตกสทช.ได้ชื่อว่าเป็นองค์กรที่มีส่วนขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจให้ผ่านพ้นมาได้สามารถผลักดันการพัฒนากิจการกระจายเสียงโทรทัศน์และโดยเฉพาะกิจการโทรคมนาคมให้เป็นปัจจัยหลักของการขับเคลื่อนและสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในชั้นแถวหน้าได้จนวันนี้ยิ่งในสมัยที่นายฐากรตันทสิทธิ์ทำหน้าที่เป็นเลขาธิการนั้นทุกฝ่ายต่างให้การยอมรับว่าบทบาทของนายฐากรแทบจะเป็นผู้ขับเคลื่อนองค์กรกสทช.ที่แท้ทรูเสียด้วยซ้ำทั้งการผลักดันการประมูลคลื่น 3G 4G และ 5G การแก้ไขปัญหาการขาดทุนของทีวีดิจิตอลให้ผู้ประกอบการคืนใบอนุญาตก่อนที่เจ้าตัวจะยื่นใบลาออกจากตำแหน่งก่อนเกษียณเมื่อกลางปี 2563 ที่จริงเจ้าตัวก็หวังจะก้าวขึ้นไปทำหน้าที่กสทช.นั่นแหละแต่เพราะเส้นสายคงไปไม่ถึงป่ารอยต่อแบบกรรมการปปช.ท่านนั้นหรือไม่ก็คงไปหลงป่าเพราะไม่ได้สนิทชิดเชื้อกับบิ๊กโจ๊กมาก่อนเลยไม่มีโอกาสเข้าไปรับใช้บ้านป่ารอยต่อจึงชวดตำแหน่งกสทช.ชุดนี้ไป ส่วนกสทช.ชุดนี้ที่เข้ามาทำหน้าที่ตั้งแต่ 20 เมษายน 65 เป็นต้นมานั้น ในช่วงแรกได้รับการสรรหาและโหวตจากวุฒิสภาให้เข้ามาทำหน้าที่ชุดแรกจำนวน 5 คน ประกอบด้วยศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณบุญใบเชียพฤกษ์กสทช.ด้านคุ้มครองผู้บริโภค นายต่อพงษ์เสลานนท์กสทช.ด้านส่งเสริมสิทธิเสรีภาพประชาชน ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.พิรงรองรามสูตร กสทช.ด้านโทรทัศน์พลอากาศโทธนพันธ์รายเจริญ กสทช.ด้านวิทยุกระจายเสียง และรองศาสตราจารย์ดร.สุภพัฒน์ สุภชลาไสย กสทช.ด้านเศรษฐศาสตร์ ก่อนที่อีก2กสทช.คือพลตำรวจเอกณัฐธร เพราะสุนทร กสทช.ด้านกฎหมาย และรองศาสตราจารย์ดร.สมภพ ภูวิริไกรพงศ์ กสทช.ด้านโทรคมนาคม จะเข้ารับตำแหน่งในเดือนตุลาคม 65 และมีนาคม 66 ตามลำดับ เค้าลางของความขัดแย้งในองค์กรกสทช.ก่อกำเนิดขึ้นจากกรณีดีลควบรวมกิจการสื่อสารโทรคมนาคมสุดบิ๊กบึ้มของประเทศ ระหว่างบมจ. True Corporation จำกัดมหาชน กับบมจ. Total Access Communication จำกัดมหาชนหรือ DTAC เมื่อกสทช.ที่ขณะนั้นมีเพียง 5 คน มีมติสุดพิสดารรับทราบรายงานการควบรวมกิจการ โดยอ้างไม่มีอำนาจพิจารณา และไม่ได้เข้าไปตรวจสอบหรือพิจารณาว่าส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมโทรคมนาคมของประเทศอย่างไรบ้าง ทั้งที่กสทช.ตั้งอนุกรรมการศึกษากรณีการควบรวมกิจการมาไม่รู้กี่สิบชุด มีการว่าจ้างที่ปรึกษาอิสระทั้งในและต่างประเทศ จัดทำรายงานผลกระทบ จัดเวทีประชาพิจารณ์อะไรต่อมิอะไร พลานงบกันเป็นร้อยล้าน แต่ก็กลับโยนรายงานผลการศึกษาเหล่านั้นลงถังขยะ ไม่ได้นำมาพิจารณาแม้แต่น้อย มติบอร์ดกสทช.ที่ออกมา จึงทำให้กสทช.แตกดังโพละแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายชัดเจน ก่อนที่ปมขัดแย้งจะลุกลามบานปลายไปยังกรณีอื่นๆ ตามมาอีกเป็นกุรุตทั้งกรณีการปลดรักษาการเลขาธิการกสทช.การสรรหาและแต่งตั้งเลขาธิการกสทช.คนใหม่ ที่ก่อให้เกิดการฟ้องร้องอีรุงตุงนางต่อเนื่องมาตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมา นัยว่าทั้งหลายทั้งปวงของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็เพราะบอร์ดกสทช.ส่วนหนึ่งจำนวน 3 รายเป็นผลผลิตหรือร่างทรงที่มาจากป่ารอยต่อเส้นทางเดียวกับกรรมการปปช.อื้อฉาวในเวลานี้นั่นเองจึงทำทุกอย่างตัดสินใจทุกเรื่องเป็นไปในแนวทางเดียวกันทุกกระเบียดนิ้วไม่มีแตกแถวโหวตทุกเรื่องเหมือนกันเป๊ะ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 ราวกับรับโพยมาจากที่เดียวกันยังไงอย่างนั้นโดยหากพิจารณาภูมิหลังการเข้าสู่ตำแหน่งตั้งแต่กระบวนการสรรหา ไปจนถึงรับเสียงโหวตมาจากที่ประชุมวุฒิสภาของกสทช.แต่ละคนจะเห็นได้ว่าได้รับการสรรหาเข้ามาเป็นกรรมการกสทช.ชนิดผิดฝั่งผิดฝาอย่างเห็นได้ชัดอย่างหมอไห่ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณะคุณหมอโรคหัวใจแห่งโรงพยาบาลรามาธิบดีที่ไม่เคยมีชื่อว่าเคยทำงานด้านคุ้มครองผู้บริโภคใดๆมาก่อนเลยแต่กลับได้รับการสรรหาเข้ามาในสายคุ้มครองผู้บริโภคขณะที่บรรดาผู้สมัครเข้ารับการสรรหาด้านนี้ที่ล้วนปรากฏอยู่หน้าสื่อเป็นกุรุตกลับถูกเขี่ยตกรอบไปหมดเช่นเดียวกับนายต่อพงษ์เสลานนท์และพลตำรวจเอกณัฐธร เพราะสุนทรที่มีการย้ายสายงานที่เคยสมัครเข้ารับการสรรหาก่อนจะได้รับการพิจารณาคัดเลือกเข้ามานั้นก็พบว่าล้วนแล้วแต่โยงใยไปยังผู้มากบารมีแห่งป่ารอยต่อทั้งสิ้นจึงทำให้กสทช.ทั้ง3รายนี้ทำอะไรก็แทบจะพิมพ์เดียวกันขณะที่กสทช.เสียงส่วนใหญ่อีก4รายที่ประกอบด้วยศาสตราจารย์ดร.พิรงรองอดีตอาจารย์คณะนิเทศศาสตร์จุฬารองศาสตราจารย์ดร.สุพัฒน์อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และรองศาสตราจารย์ดร.สมภพรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครรวมทั้งพลอากาศโทธนพันธ์อดีตรองเลขาธิการกสทช.ทั้ง4กสทช.นี้เป็นเลือดใหม่ที่แตกแถวไม่ได้มาจากสายการเมืองหรือกลุ่มทุนทางการเมืองโดยตรงจึงมีจุดยืนของตัวเองที่ต้องการให้กสทช.เป็นองค์กรอิสระไม่ถูกครอบงำจากอิทธิพลภายนอกเมื่อที่มาที่ไปของกสทช.ส่วนหนึ่งนั้นมาจากร่างทรงกลุ่มทุนทางการเมืองขณะที่อีกฝ่ายเป็นพวกแตกแถวไม่รับอิทธิพลจากกลุ่มใดจึงทำให้การประชุมกสทช.แต่ละนัดต่างฝ่ายต่างงัดข้อกันชนิดแหลกไปข้างบอร์ดกสทช.เสียงส่วนใหญ่4คนมีมติไปในทางเดียวกันหลายเรื่องที่สวนทางกับมติของกสทช.สายป่ารอยต่ออย่างเห็นได้ชัดไล่ดะมาตั้งแต่กรณีดีลควบรวมกิจการ True d t a c มาจนถึงกรณีการมีมติให้นายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลรองเลขาธิการกสทช.หยุดทำหน้าที่รักษาการเลขาธิการกสทช.และตั้งกรรมการสอบสวนกรณีนำเงิน600ล้านบาทของกสทช.ไปสนับสนุนการถ่ายทอดฟุตบอลโลก 2022 ขัดหลักเกณฑ์และระเบียบกสทช.การคัดค้านกระบวนการสรรหาและแต่งตั้งเลขาธิการกสทช.คนใหม่รวมทั้งการคว่ำผลการสรรหาว่าที่เลขาธิการกสทช.จนนำมาซึ่งการฟ้องร้องอีรุงตุงนางอีกหลายสิบคดีล่าสุดที่ระเบิดขึ้นมาก็คือโครงการ Telehealth ที่เป็นโครงการร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกสทช.
ที่ขอใช้งบกองทุนกทปส.หรือกองทุน USO ร่วม 3,800 ล้านบาท ซึ่งก็ปรากฏว่ากสทช.เสียงส่วนใหญ่ทั้ง 4 รายคัดค้านอย่างหนัก เพราะเห็นว่าเงินส่วนใหญ่เป็นการลงทุนด้านไอทีที่ขัดกับวัตถุประสงค์ของ USO ที่เป็นเรื่องบริการโทรคมนาคมอย่างทั่วถึง ทั้งยังตั้งข้อกังขาถึงที่มาที่ไปของโครงการนี้ที่มาจากประธานกสทช.ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นผลพวงจากการที่กสทช.เสียงข้างน้อยมีที่มาที่ไปจากป่ารอยต่อสายเดียวกับปปช.นี่เองจึงทำให้หลายฝ่ายไม่แปลกใจเหตุใดบรรดาเรื่องอื้อฉาวหรือเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของประธานกสทช.และรักษาการเลขาธิการกสทช.ที่ถูกร้องไปยังปปช.นับ10คดีหายเข้ากลีบเมฆไม่เคยมีเรื่องใดที่ปปช.จะหยิบยกขึ้นมาดำเนินการไต่สวนเพราะมีสาแหรกมาจากป่าเดียวกันนี่เอง
สนใจลงโฆษณากับสืบจากข่าวที่มียอดคนติดตามกว่า 1 ล้าน user และคนดูกว่า 10 ล้านวิวต่อเดือน ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ 0869959575 และอีเมลสืบจากข่าว @gmail.com